ดูครับปุ๊บ บวกห้า หกได้ไหมหกได้เจ็ดต้องมาแล้วเจ็ด เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาเปิด Kachua's Key นะครับผมแต่อันนี้ไม่ใช่ key ที่ผมไปซื้อมาใหม่นะครับผมมันเป็น key ของอ่าใครจำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วนะครับผมผมเปิดไอ้ Kachua's Key ไปแล้วยี่สิบสามอันนะผมแต่เผอิญว่าวันนั้นเนี่ย มันมีโปรนะครับผมว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมซึ่งมันก็ได้ key มาแล้วในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งผมก็เลยจะเอามาแกะเล่นนะครับผม อยู่ไหนวะ อ่ะไม่ได้อยู่ตัวนี้อยู่อีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวไปเข้าอีกตัวหนึ่งก่อนครับผมมันเข้า อ่าตัว ตัวที่เปิดนะครับเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน มามันอยู่กับตัวนี้นะครับ มีอยู่ยี่สิบสามดอกนะครับก็กดออกมานะครับขอ test ก่อนสักสามดอกนะครับถามว่า Kachua's Key รอบนี้มันมีอะไรดีนะผมรอบนี้ก็จะเป็นหมวกอ่า Evil Marcher Hat นะครับผมแล้วก็เป็นพวกคอร์สประจำอาชีพต่างๆนะฮะ test เลยปุ๊บกูยักษ์นะครับผมเราจะได้กูยักษ์มากินอีกห้าอันนะครับผมฟังแล้วก็ดีใจน้ำตาจะไหลนะฮะ ยังไม่พอผมเอามาอีกรอบนึงปุ๊บเป็น Alchemist Box นะผมเออหลายๆคนถามเข้ามาว่า Alchemist Box คืออะไรนะครับ Alchemist Box เนี่ย แกะเลยแล้วกันนะครับไม่รู้กันมันไม่เขียนนะครับ จะได้เป็น Marine Sphere นะครับผมว่าน่ามันน่าจะได้มันน่าจะ random พวกของที่มันมากับเช่นยาปลาอะไรพวกนี้นะผมน่าจะ random มาแหละนะฮะ อ่ะไปนะครับกดไปปุ๊บ อีกหนึ่งอัน Shadow Armor นะครับนี่ได้แล้วนะผม Assassin นะครับผม Shadow Armor นะฮะ อ่าดูกันมันได้อะไรนะครับผมปุ๊บ ลดปริมาณการใช้ เอส พี ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของสกิล Sonic Bow นะฮะแล้วก็ทุกๆหนึ่งอัปเกรดจะลดอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าถ้าใช้ร่วมกับชูแล้วก็ Armor นะครับจะลดปริมาณการใช้ Sonic Bow อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ยจะลดปริมาณการใช้สกิลของ Grim Tooth อีก ยี่สิบเปอร์นะครับแล้วก็เพิ่มความแรงของ Sonic Bow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นคอร์สที่ถ้าใส่คู่กับตัวรองเท้า Assassin เนี่ยมันจะได้ Sonic Bow แรงขึ้น ยี่สิบ เปอร์เหมาะกับสาย Guild War นะครับเพราะ Guild War high class เนี่ย Assassin กับ Assassin Cos เนี่ยก็ยังใช้ Sonic Bow ในการฆ่าคนอยู่นะครับอ่าโอเคอุ่นใจนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยเราก็มี Assassin มาขายแล้วนะครับ ปุ๊บ นะเปิดทีละสิบครั้งเลยนะครับผมปุ๊บ ดำเนินการ ได้ Alchemist Box หนึ่งอันนะครับ Poison Potion <laughs> กล่องพิษขนมเกาหลี Pendant นะครับผมสร้อยเอ้ย Shadow Shadow อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เป็นขวดพิษอีกแล้วนะครับผมปุ๊บขวดพิษอีกหนึ่งอันนะฮะ กูยักษ์พุดดิ้งนะครับผมเป็น สร้อยหนึ่งอันแล้วก็ Shadow หนึ่งอันนะครับ อ่าดูสร้อยก่อนแล้วกันนะครับปุ๊บ สร้อยเนี่ยเป็น Swordsman นะครับผมสร้อย Swordsman นะครับทำให้ Magna Break แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทุกๆหนึ่งอัปเกรดเพิ่มอีกห้าเปอร์นะฮะ ก็โอเคนะผมคือสร้อยเซตเนี้ย มันจะเป็นเซตนะครับผมมันจะมีเซตในอนาคตที่จะเข้ามานะครับ อ่าปุ๊บ armor ชึบอ่านี่เป็น Knight อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น Knight Armor Shadow นะครับผมลดปริมาณการใช้ เอช พี ของ Bowling Blast ลง ยี่สิบ เปอร์นะครับทุกๆอัปเกรดลดอีกสามนะฮะแล้วก็ถ้าใส่เป็น อ่า Shadow Armor กับตัวชูเนี่ยจะลดปริมาณการใช้ เอช พี ของ Pierce ลง ยี่สิบ เปอร์แล้วก็ Bowling Blast แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เหมือนเอาเข้ามาใน war อีกหนึ่ง เหมือนเอาเข้ามา support พวก war high class อีกเช่นกันนะครับ โอเคต่อกันเลยนะฮะฟึบ อีกสิบดอกสุดท้ายนะครับผม อ่าเราจะได้ seal card นะครับว่าไหมเนี่ย เผื่อบุญหล่นทับนะครับผมได้ seal card อ๋อได้ Armor Assassin อีกหนึ่งอันนะครับผม เงียบเลยนะครับผม มี hat อีกหนึ่งอันนะฮะ มีสร้อยอีกหนึ่งอันนะครับผม Shadow อีกหนึ่งอันเช่นกันนะครับ มาแกะดูนะครับ Armor Shadow อันนี้ เป็น Assassin อีกหนึ่งอันนะครับ เยอะจริงๆนะครับ Assassin เนี่ยนะฮะ แล้วก็เป็นหมวกนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นอ่า Spirit Whisper อีกแล้วนะครับ แล้วก็สร้อยนะครับสร้อยก็เป็นสร้อย Swordsman เหมือนกันนะครับ Magna Break แรงขึ้น ยี่สิบ เปอร์นะครับ ปึ๊บ คอร์สอ่าเป็นอันนี้เป็นคอร์ส reload นะครับผมก็ถ้าอัปเกรดบวกเจ็ดขึ้นไปลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าบวกเก้าขึ้นไปลดอีกหนึ่งเปอร์นะฮะ ถ้าใส่ครบเซตลดห้าเปอร์นะครับผมขอเช็คราคาสักนิดหนึ่งนะครับ Assassin นะฮะ คอร์ส Assassin อยู่ที่ สอง เอ็ม น้ำตาจีไหลนะครับ เนี่ยชุดอยู่ที่ สอง เอ็ม นะผมรองเท้าอยู่ที่ สอง เอ็ม เหมือนกันนะครับ ดูซิถ้ามันบวกเยอะๆล่ะ บวกเจ็ดอยู่ที่ สิบสอง เอ็ม นะฮะ บวกเก้าอยู่ที่ ห้าสิบ เอ็ม นะครับสำหรับรองเท้านะครับถ้าเป็นเสื้อก็ แปดสิบห้า เอ็ม นะฮะ อ่าแล้วถ้าเป็น Knight ล่ะนะครับดูของ Knight สิ ปึ๊บ ของ Knight นะครับผมรองเท้าอยู่ที่ สอง เอ็ม นะฮะ แล้วถ้าเป็นบวกเจ็ดชูอยู่ที่ สิบสี่ นะครับผมแล้วก็บวกเก้า อยู่ที่ สามสิบเก้า นะผมชุด Knight ก็เนี่ย หกสิบห้า นะครับ อ่าลองดูเซต reload ดู ปึ๊บ reload อยู่ที่ประมาณ ห้า เอ็ม นะครับผม reload ถือว่าค่อนข้างแพงนะฮะ อ่านี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับผม แหม่เห็นราคาแล้วช้ำใจนะผมเคาะเล่นดีกว่านะฮะไปเดี๋ยวเราเอา อ่าพวก Cos Assassin Cos Knight มาเคาะเล่นกันนะครับผมก็ มันต้องมีผลรวมอะไรไหมไม่มีนะฮะแค่ใส่ครบเซตนะครับผม คือจริงๆถ้าถ้าใส่ใช้งานน่ะ ใส่สองอันให้มันครบเซตก็พอแล้วนะครับผม เราก็จะได้ตัว อ่า Bowling Blast แรงขึ้นยี่สิบเปอร์แล้วนะครับ เออคือคอร์สมันไม่จำเป็นต้องตีบวกไงนะฮะนี่ดีกว่าอันนี้ดีกว่าหน้าเคาะนะผมเซต reload นะฮะมาเดี๋ยวเราจะอ่าประเดิมด้วย Assassin ก่อนนะครับผมเพราะผมมีสองอันนะฮะเดี๋ยวเคาะทิ้งสักหนึ่งอันนะครับผมเผื่อฟุกได้ขึ้นมานะฮะ มาลองกันเลย Assassin Shadow Armor นะครับผม E รูมาก่อนเลยครับป๊อกป๊อก โอเคมันจะ save ถึงบวกสี่นะครับผมสำหรับอุปกรณ์ป้องกันนะฮะ ปึ๊บ อ่าแล้วก็ Elix นะครับผมจะได้สูงสุดที่เก้าสิบเปอร์นะครับผมดูฮะ ปึ๊ก ได้อยู่นะฮะ บวกหกต้องมาแล้ว บวกหกก็มานะครับผมบวกเจ็ด บวกเจ็ดเสือกได้นะครับผม <laughs> ไอ้ที่เคาะเล่นๆดันได้นะครับปวดหัวก็มันจริงๆนะครับมาเดี๋ยวลองเคาะ reload ดูนะครับ reload armor นะฮะ มาครับผมปุ๊บ บวกสอง บวกสาม บวกสี่นะฮะ บวกห้าต้องใช้อิลิกนะครับผมปุ๊บ เนี่ย ดูสิครับไออันที่มันควรได้มันดันไม่ได้นะครับผมมันได้อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ปวดหัวจริงๆเลยนะครับ มาเคาะอีกนะฮะ ยังยังไม่เข็ดนะฮะ ดูครับปุ๊บ บวกห้า หกได้ไหมหกได้เจ็ดต้องมาแล้วเจ็ดต้องมาแล้ว ได้นะครับผม เป็น เซต reload บวกเจ็ดนะฮะ เฮ้ยอย่างนี้ต้องไปบวกเก้าได้แล้วนะครับ เซต reload นะครับผม เอช ดี นะครับผม เอช ดี ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับถึงตีพลาดไปก็ยังอ่าไม่หายไปไหนนะครับผม มาฮะ ปุ๊บ บวกแปดนะครับ บวกแปดแล้ว บวกเก้าต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้นะฮะ เอช ดี มา เรียบร้อยครับผมกลับไปบวกเจ็ดอีกหนึ่งรอบนะฮะ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ จังหวะนี้มันต้องมานะครับผมเดินวนรอบลุงสักหนึ่งรอบนะครับผมปรึ๊บ อ่าเดินวนอ่าขอมือแม่นๆลุง เคาะทีเดียวเอาให้ได้นะครับผมปุ๊บ เรียบร้อยแม่งไปบวกหกเลยคราวนี้ ยาวแล้วนะฮะ อ่ะ อีลิกขึ้นมาหน่อยนะครับผมขอเป็นบวกเจ็ดเหมือนเดิม โอเค ได้ต่อได้ต่อนะครับผมได้ลุ้นกันต่อสี่สิบเปอร์นะฮะ ปึ๊บ บวกแปด บวกเก้าไม่มานะครับผมอีลิกอีลิกเอ้าเฮ้ยกดผิดโอ้โหดีดีกดผิด โอ้ถ้าอีลิกแตกนี่ไปเลยนะฮะ ไปครับบวกเก้าต้องมาแล้ว เออหมดแล้วนะครับผมอีลิกไม่มีให้เล่นแล้วนะครับผมจบกันที่บวกเก้านะครับเอ้ยบวกเจ็ดนะครับ reload armor นะครับผมลด delay หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลดเป็นสองเปอร์นะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมบอกเลยว่าไม่มีสาระอะไรเลยนะผมคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ